ป่ะ กี่เยอะ
ช่วย
เฮ้ยช่วย ทำอะไรลงไป เฮ้ยเป็นไรเปล่า เฮ้ยเป็นไร
ตอนนี้เราทั้งสามคนเดินทางต่อนะครับทุกคนครับ อยากจะบอกว่าตอนนี้เข้ามาในป่าที่ลึกมากๆระหว่างทางที่ผมเดินมาเหมือนผมเจอมันห้างนายพรานเต็มไปหมดเลยประมาณ สองถึงสาม จุดได้ห้างนะครับบางห้างก็ผุพังเละเทะไปหมดละ แล้วก็ข้างหลังนี้ นี่คือที่เขาเอาไว้วางของนะไหว้ผีไหว้เจ้าป่าเจ้าเขานะครับผมนี่นะครับ นี่ทุกคน นะใช่ไหมยายช่วยคิดว่าใช่ป่ะ ฮะ
อะไรหรอ
เขาเอาไว้ไหว้เจ้าป่าเจ้าเขาอันเนี้ย
ใช่เขาทำวิธีไว้ตรงนี้
อืม ไปช่วยแต่งตัว อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อย
ไม่อยากกันนอกหรอมั้ง
<laughs> เดี๋ยวช่วยแกเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยนะครับทุกคนครับ นะไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเถอะ ผมมาเจอห้างร้างของใครไม่รู้พี่ดู ห้างสูงเหมือนกันนะ แล้วก็บรรยากาศดีด้วยตรงนี้ นะครับ ตอนนี้เราเดินทางต่อนะอย่าช่วย ลงไปด้านล่างนู้นละ พี่ๆรู้จักหญ้าชนิดนี้กันหรือเปล่านะผมเนี่ยจำชื่อเขาไม่ได้แต่ว่ากินได้นะ เวลาที่เขากินลาบกินอะไรเนี่ยเขาก็จะใช้ใบนี้ นะ มันคล้ายๆเอาแทนใบโหระพาอะไรพวกนี้พี่ นะครับนี่กินได้นะพี่นะเราเห็นเหมือนว่าเจอบ่อยแต่หลายคนคงไม่รู้ว่ามันกินได้นะครับ มันกินได้นะ ตอนนี้เดินเข้ามาเรื่อยๆ เอออาจจะไม่ใช่ไร่ร้างหรอกพี่ แต่ตรงนี้มีต้นหมากนี่ก็เป็นต้นละกำนะครับทุกคนครับนะ แต่น่าจะไม่มีลูกหรอกมั้ง ไปช่วยอาจารย์ลุยกันต่อ ตอนนี้เราเดินมาเจอกับถุงนะครับ ถุงอะไรไม่รู้ดูดิแล้วมันกางเชือกมา ถึงนู่น นะครับ มีร่องรอยเท้าของคนด้วยดูกันดู เห็นปะ ร่องรอยเท้านะครับผม คิดว่าอาจจะเป็นพรานป่านะ วันนี้อาจจะได้ปะกับพรานป่าซะหน่อย มันอย่างกับหินลับมีดเลยวะเฮ้ย ใช่เลย หินลับมีดพี่ ดูนะ เฮ้ยมันไม่ใช่หินลับมีดดูมันเป็นก้อนหินธรรมดา แต่แม่งทรงยังไงหินลับมีดแหละเดี๋ยวเอาไป ดู ชัวร์แล้วว่านายพรานมาล่านะครับผมดูขนขนนกนะครับ เราจะช่วยเนาะ
ใช่ใช่
ระวังนะนายพรานมีปืนนะระวังโดนยิงนะจะช่วย
อืม
จะช่วยกลัวไหม
อืม
อาจารย์ลุดหน้าไปแล้วเหรอ
ไปนะ
ไปจะตามอาจารย์ไป โอ้ทุกคน มีรอยไฟด้วยนะครับตรงนี้ ทุกคนครับ ดู นี่คือใบพลูป่า กลิ่นแม่งใช่เลยอ่ะพี่เลย นี่นี่นี่ ใบพลูป่านะครับผม ชัวร์เลยเดะอย่าช่วยเอาอย่าช่วยกินหมากไม่ใช่เหรอ เอาไปเลย อย่าช่วยเอาไปกิน โอ้ โอ้ ช่วยเอาไปกิน ช่วยกินหมากไม่ใช่เหรอลองลองดูได้ว่าใบพลูป่าเนี่ยรสชาติต่างกับใบพลูบ้านยังไง อ่ะ ไปอาจารย์เดี๋ยวเราลุยกันต่อ
ไป
จะเป็นลมแล้วพี่ไม่ไหวจริงๆไม่ ไม่รู้ว่าเข้ามาป่าไหนต่อป่าไหนแล้วไปเถอะ ไป ตอนนี้ พวกเราหาที่พักกันนะครับทุกคนครับ ก่อไฟหุงข้าวกันตรงนี้ นะผมก็ผูกไปนอนนะครับผม เอาอาจารย์ไปอะไรกับผมอีกอะ
ผมมันลุงลังอ่ะ
เหรอตัดไหมเดี๋ยวผมตัดให้เอามิดเฉือนตอนนี้เลย
ไม่เอา อาจารย์อาจารย์ถ้าอาจารย์ตัดอะอาจารย์เหมือนผู้หญิงอาจารย์ไม่เอา
เหรอ เอาไว้ยาวๆดีกว่าใช่ไหม นี่เป็นไร่ล้างเก่าครับพี่ๆเห็นไหม
มีต้นกล้วยไม้ด้วยกล้วยไม้กล้วยไม้ป่า
อืมเห็นเหรอแล้วเนี่ยนี่เป็น หมาก เป็นไร่ล้างของใครไม่รู้นะครับทุกคนครับ เนาะมะม่วงมะม่วงนี่เต็มไปหมดเลย นะพี่พี่ดูกล้วยไม้ด้านบนนู้น เห็นปะ สวยอยู่นะกอเบลเลอร์เลยพี่นะ นะแล้วก็ด้านบนนี้ก็เป็นรังนกนะครับผม นะอาจจะเป็นรังเหยี่ยว หรือรังอะไรสักอย่างไงพี่นี่
กระรอกเปล่าวะ
อืมกระรอกก็มีสิทธิ์ ผมรู้สึกว่าขั้นเนื้อขั้นตัวพี่ไม่สบายนะครับผมเลยต้องพักก่อนนะ ผมจะอ้วกอะจานผมขอนั่งหน่อย อ๋อ อย่าช่วยจัดการหุงข้าวกันเลยนะอย่าช่วยกับอาจารย์สองคนอะ <coughs> ผมไม่ไหวแล้วพี่ อ๋อ นะ
เนื้อหมูมันเหลือเมื่อวาน เราย่างกินไหม
เดี๋ยวทำต้มยำกินดีกว่ามั้งหมูอะ
ได้
เนาะเดี๋ยวผมขอพักก่อนพี่เดินป่ามาหลายวันรู้สึกว่าเพลียแล้วก็ <coughs> ร่างกายอยากจะอ้วกนะครับผม นะพักกันก่อน
เราต้องไปหาที่นอนสูงๆ
เหรอ
อยู่ตรงนี้รู้สึกอันตราย
อืม
ยุงเยอะด้วย
อืมเดี๋ยวขอนอนสักตื่นก่อนเดี๋ยวเดินทางกันต่อเพราะว่าผมก็ กลำศึกมาหลายวันพี่นะเดินป่ามาหลายวันยังไม่ได้พักเลยนะครับผม <coughs> ขอพักผ่อนกันก่อน
ตึงอ่ะตึงอ่ะตึงตึงอ่ะตึงอ่ะตึง ตึงตึงอ่ะตึงอ่ะตึงตึงอ่ะตึงอ่ะตึง ตึงตึงอ่ะตึงอ่ะตึงตึงอ่ะตึงอ่ะตึง
เราใกล้จะถึงหรือยังวะอาจารย์ ฮะใกล้ถึงบ้านหมอผียัง
ไอ้ตรงที่กูไปเจออะ ที่มันโดน ผีปอบจับไป กูเจอ กูเจอ บ้านที่มันอยู่ แต่กูไม่เจอตัวของมัน พวกมันหนีเราไป น่าจะไกลมาก แล้วว่าเราตามมันใกล้จะถึงแล้วนะ
ใกล้ถึงแล้วนะก็รอดูเมื่อกี้เห็นรอยเท้าด้วย เดี๋ยวทำแกงหมูให้กินนะช่วยนะต้มยำ
ผมไม่เคยกินเลยว่ะ
ลองดูอาจารย์
สูตรเด็ดใช่ไหม
เด็ดเลยอ่ะ
ขอเผ็ดๆนะ
อืม จัดให้
เบื่อหมูย่างแล้ว อยากกินแกงเหมือนคนอื่นบ้าง
อืม ใส่ลงไปพี่ แล้วก็ ใส่น้ำนะครับผม
หมูนี่เราล้างมาแล้วนะ
เราไม่ต้องล้างหรอก ไม่แซ่บก็ให้มันรู้ไป อือฮึ โคตรร้อนเลย เดือดปุดๆเลยครับทุกคนตอนนี้ น่ากินมากพี่ สับสับสับ
รู้เปล่า
อืมมาตอนนี้ก็เรา เอ่อกินข้าวกันแล้วนะครับทุกคนครับ รู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่พี่ ตัวผมสั่นๆยังไงไม่รู้นะ กินเยอะๆน่าจะช่วยนะ ควันไฟก็เยอะเหมือนกันเฮ้ย
เสร็จป่ะ
อืม
อาจารย์สแตมไหม
มองไม่เห็นทางเลย
มองไม่เห็นทางเลย อืม กับข้าวอร่อยมากทุกคน มาทุกคนตอนนี้เรากินข้าวทำอะไรกันเสร็จแล้วนะเดินทางกันต่อนะครับผม นะยังไงก็ จะต้องไป เอาไอ้กอลัมกลับมาให้ได้นะครับทุกคนครับ ไปพวกเราเก็บของ
พร้อมเลย
เก็บของ เก็บของให้หมดแล้วก็รีบไป ช่วยไปไปแล้ว ทุกคนครับ
เมื่อไหร่จะถึงวะ
ตอนนี้เราก็เดินทางกันไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนนะพี่นะ ผมคิดว่าเราจะมาถึงบ้านดินเผาของผมนะครับ นะถ้า ไหนๆก็ถึงแล้วเดี๋ยวเราแวะพักกันก่อน นะครับ อาจารย์ ขอคาถาเรียกปลาหน่อยได้ไหม อยากกินปลาตอนเนี้ย
ได้
อาจารย์พอจะมีคาถาเรียกปลาให้ออกมาได้ไหม ฮะ ได้ไหมอาจารย์ โอ้มาถึงแล้วพี่จ๋า บ้านดินเผาของผม ไหนเดี๋ยวดูข้างในหน่อย
นอนได้ป่าวะ
นอนได้นอนได้ แข็งตัวนะอาจารย์ลองจับดูดิมันถล่มลงมีสิทธิ์ถล่มลงมากว่า ถล่มยากแล้วพี่ดูดิแข็งโป๊กเลยอ่ะ แข็งโป๊กเลยพี่เอ้ย
ต้องอุ่นนูหน่อยหนึ่ง
โอ้ย เอาเรื่องอยู่ โจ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  แต่ว่าตรงเนี้ยอาจจะมีใครมาถีบอ่ะเหมือนว่ามันมาทด ทดสอบแบบว่าแข็งแรงหรือเปล่าเนี่ยมันถีบลงไปอย่างเงี้ยแกรก นี่เนาะ บ้านดินเผาของเรา มาเดี๋ยว เราพักกันก่อนอาจารย์ใช้คาถาเรียกปลาออกมาหน่อย ผมอยากกินปลาละ ผมรอปลาที่อาจารย์แกจะท่องคาถาเรียกมาไม่ไหวแล้วพี่เอ้ย นะผมตอนนี้โซโล่ฟักก่อนละ เสียงอะไรช่วย
ไม่รู้เสียงข้างบนน่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
อะไร
ไม่รู้สิ เสียงข้างบนน่ะไม่รู้ว่าเสียงอะไร
ไอ้น้ำอะไรนั่นอะ
เฮ้ย
น้องอะไรเหรอ
พญานาคเปล่า พพพพพพญานาค
เฮ้ย ไหลเป็นน้ำเลย
อาจารย์ไปดูใกล้ๆดิมันมีน้ำตกด้วยเหรอตรงนั้น
ใช่ใช่ใช่
มือไปเจอแล้วคงกลัวอะไรไปดูสิ
ไหลเป็นน้ำเลย
ไหลเป็นน้ำเลย ได้ป่ะช่วย
เดี๋ยวไปนะ ร้อน
มาวันนี้เราจะกินกันแบบ บ้านๆนะภูมิปัญญาบ้านๆหน่อยเจอขวดอะไรไม่รู้พี่เราเอามาทำเป็นนี้ดีกว่า มาจะได้ไม่ต้องล้างจาน กินข้าวกัน มานะ ทุกคนครับ เราจะใช้ภูมิปัญญาบ้านๆผมจะสอนเทคนิคถ้าไม่มีช้อนเราจะทำยังไงนะครับ นี่ ผมตัดขวด
กินกับมือดิ
นะครับ กินกับมือแล้วเราจะตักแกงยังไงนี่ราดลงไปอย่างนี้ จานลองดู อ๋อ อือหือ
หมูเล็กกิน เร็วเร็ว
อือหือ อืมอร่อยมาก อืม
อย่าสั่ง
อืม อะไรอ่ะ
เร็ว
อืม อร่อยไหมช่วย
อร่อย กินเร็วเร็ว มีกินเล็กไม่กิน กินเร็วเร็ว
อือหือ ร้อน กินได้ช่วยอร่อย อืม
กูว่ามึงกินแล้วไง
ไอ้ช่วยกันไปบังคับกันทำไมอ่ะ
ให้มึงกินแล้ว เดี๋ยวจะไปที่อู
กูไม่หิว กูไม่หิว
ไม่หิวหรอ ไอ้เหี้ย
แล้วไอ้หอยกับปูอ่ะ
กูไปวางไว้นู่น
ได้ใช่ไหม
ได้เก็บเก็บไว้กินมื้อต่อไป
อืม อืมค่อยกิน
ไว้มึงกิน
มึงก็กินดิ
กูเก่งอยู่แล้วนี่ นี่กูเก่งไม่เจอได้ไง
กูไม่หิว
เดี๋ยวเดี๋ยวทางไปไกลนะ ไม่ใช่แค่นี้ บัวเก่งเข้าไป
กูไม่หิว
ถ้ามึงกินแล้วไม่กิน เฮีย
อย่าทะเลาะกันไม่ช่วยอย่าทะเลาะกัน อืม
ว่ากิน
เออเอาเอาลงท้องหน่อย
ต้องเดินทางไกลและแค่นี้ กิน
ผมรู้ว่าจะช่วยเป็นห่วงเดี๋ยวจะไม่มีแรงเดินใช่ไหม อืม
บอกว่ากินเลยนะ โอ้แล้วโมโหแล้วนะกินเยอะ
อะไร
กินเยอะรู้เปล่า กินเยอะ
ไอ้ช่วย อย่าไปจีบกัน
ย้อยลุกขึ้น กิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่าไปอันนี้กัน เขาไม่กินกันเรื่องเขา เขาไม่กินกันเรื่องเขาใจเย็น ผมกินเสร็จแล้ว
ลุกขึ้นมากินเดี๋ยวนี้ รู้เปล่า ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ ลุกขึ้นมา เดี๋ยวนี้ตกลงแล้วไม่ลุก ลุกขึ้นมากินเดี๋ยวนี้ ลุกขึ้น
ไม่เป็นอะไรอ่ะ ฮะ
โมโหไม่กินข้าว เดี๋ยวมีแรงขึ้นเขา
ไม่เป็นไรไม่ต้องทะเลาะกัน
ให้เขาเยอะได้มีแรงขึ้นเขาไง เอาน้ำมา
ไม่เอา
แล้วกันเนาะ
เอาให้ช่วยปะ นั่ง
ไปไหนมึง
นั่งเถอะกินอ่ะ กินนั่งนั่งกินข้าวเถอะ หม้อข้าวเหลือเยอะเลย อ่ะ กินเลย
กูไม่กินแล้ว
จานเอาวะไอ้วะ
ไม่เอาแล้วผมไม่หิว เดี๋ยวไว้กินคืนนี้
เดี๋ยวเอาถุงมาเดี๋ยวใส่ถุงกลับ อาจารย์ไปหยิบถุงเลยนะตรงนั้นอะเดี๋ยวจะเอานี้ใส่ละ
เฮ้ยช่วย ทำอะไรลงไป เฮ้ยเป็นไรเปล่า เฮ้ยเป็นไร เป็นไร ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน ยายช่วยเดินหนีไปแล้ว ยายช่วยเดินหนีไปแล้ว ยายช่วยเดินหนีไปแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ดีๆก็อารมณ์ขึ้น
โอ้ แดงไหมละคอผมแดงไหม
แดง ยายช่วยหนีไปแล้วไปเราต้องแยกทางกันแล้วแหละ
<coughs> นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ <coughs> ที่ผมโดนน้ำร้อนลวกใส่หัวนะครับผม นะ
โอ้โห ไม่ได้กินกันแล้ว ดู
พี่ช่วยแกไปทางไหน
ไปทางนู้น
ตามเดี๋ยวเก็บของเข้าแล้วก็ตามแกไป
ได้
เดี๋ยว